ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจของ เอ็น บี ที Connect นะครับผมแล้วก็แฟนเพจของสวทเชียงรายนะครับผม วันนี้เราก็มาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับแต่เรื่องของก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะครับผมว่า ได้รับ เสียงกันชัดเจนหรือเปล่านะครับ ตามของสถานการณ์น้ำท่วมโอเคครับผมเสียงชัดเจนนะครับถ้ารับฟังอยู่ตรง ในพื้นที่ไหนครับแจ้งกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตรงหน้าด่านพรมแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผมก็มาติดตามกันว่าในขณะนี้นะครับสถานการณ์น้ำที่นี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตครับ ครับผมนี่ครับตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าด่านพรมแดน สะพานมิตรภาพแม่สายแห่งที่หนึ่งนะครับผมซ้ายมือของผมนะครับผมก็จะเป็นทางเข้าตลาดสายลมจอยนะครับแล้วก็ตรงฝั่งขวามือก็จะเป็นทางไปชุมชนเหมืองแดงนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณหน้าทางเข้าตลาดสายลมจอยกันสักครู่หนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้ทางด้านของ เจ้าหน้าที่นะครับผม ก็จากด้านสำนักงานจัดการป่าไม้ที่สองเชียงรายนะครับก็นำรถยนต์นะครับเข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือตรงหน้าทางเข้าด่านอขอไปครับหน้าทางเข้าตลาดสายลมจอย ก็ตรงนี้เป็น ด่านศุลกากรแม่สายนะครับผมนี่ครับ ทางเข้าตลาดสายลมจอย สำหรับในตอนนี้นะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับ ถ้าสังเกตเห็นก็จะมีเมฆฝนนะครับผมอยู่ตรงบริเวณนี้ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าครับผม นี่ครับระดับน้ำตรง จุดหน้าตลาดนะครับก็จะสูงที่ สูงที่สุดคือจุดนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดไปก็จะเป็นเนินขึ้นไปนะครับผม ก็รถยกสูงก็ยังสามารถจะสัญจรเข้าในตลาดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงการทำงานตรงบริเวณ ทางเข้าชุมชนเหมืองแดงกันนะครับว่าทางด้านเจ้าหน้าที่เขามีการปฏิบัติงานอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งในตอนเช้านะครับผมตอนแรกเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ด่านนะครับก็ได้ปิดด่านไม่ให้ทั้งคนทั้งรถผ่านนะครับผมแต่ตอนนี้ทางด่านแม่สายนะครับผมด่านพรมแดนแม่สายก็เปิดให้เป็นคนเดินเท้านะครับ สามารถที่จะสัญจรเข้าออกระหว่างประเทศได้นะครับทั้งฝั่งเมียนมาเข้ามาฝั่งเราและฝั่งเราไปทางฝั่งเมียนมานะครับ อ่านี่ก็เป็นตรงบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับผมจังหวัดเชียงรายของเราครับ แต่เรื่องของยานพาหนะนะครับผมทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับหรือว่ารถรับจ้างต่างๆตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะผ่านแดนได้เพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ กรมการทหารช่าง ได้นำรถแบ็คโฮ มา เติมตักตักทรายนะครับใส่ตัวของบิ๊กแบ็คแล้วก็นำแบ็คโฮที่เป็นเขาเรียกว่าแบ็คโฮ ตัวขายาวๆครับ ตักตัวของเศษ กิ่งไม้เศษ เศษ พวกของต้นไม้อะไรต่างๆที่ติดอยู่ใต้ สะพานแม่สายแห่งที่หนึ่งนะครับผมก็ได้ตักออก เพื่อที่จะให้น้ำนั้นไหลได้โฟลว์ยิ่งขึ้นนะครับ นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการผลัดเวรกันทำงานกันตลอดเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมมาเมื่อกี้ก็มีเปลี่ยนชุดกันไปกินข้าวไปทานข้าวแล้วก็กลับมา รับหน้าที่กันต่อทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวนะครับผมถึงแม้ว่าอากาศจะไม่เขาเรียกว่าแดดอาจจะยังไม่ค่อยเยอะแต่รู้สึกว่าอากาศเนี่ยจะร้อนอบอ้าวนะครับผมก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารช่างด้วยนะครับทำงานเนี่ยอย่างเข้มแข็งเลย นี่ครับผมก็จะมีรถแบ็คโฮ ในการตักทรายนะครับผมแล้วก็จะมีพี่ๆทหาร นำบิ๊กแบ็ค บรรจุทรายนะครับผมแล้วก็จะมีรถแบ็คโฮอีกหนึ่งคันทำหน้าที่ที่จะ ยกตัวของบิ๊กแบ็คไปวางตามจุดที่ตั้งไว้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณตรง ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศนะครับก็ต้องมาตรวจทั้งตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ตรวจโรคด้วยนะครับแล้วก็ถึงจะเข้าได้ ครับเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งขวาของด่านกันบ้างนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเห็นตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมตรงนี้เป็นบรรยากาศ ทางเข้าด่านนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมก็ แจ้งเตือนเข้ามาได้นะครับว่า รับชมเป็นอย่างไรบ้างนะครับภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมตรงด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายล่าสุดเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เราก็มี พี่ๆน้องๆนะครับ ทั้งชาวไทยแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับผมก็มา ข้ามมารอกันตรงจุดนี้นะครับ เราเดินไปดูทางฝั่งขวากันบ้างว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาทำอะไรกันอยู่นะครับผมเขาได้มีการเตรียมแผนอย่างไรระดับน้ำเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าระดับน้ำยังทรงตัวเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยระดับน้ำทรงตัวตั้งแต่ผมมาถึงแล้วนะครับผมมาถึงประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับผมก็ระดับน้ำก็ทรงตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทั้งทางเพจของ เอ็น บี ที Connect นะครับแล้วก็ทางเพจของสวทเชียงรายกรมประชาสัมพันธ์ครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับก็มีทางด้านของมูลนิธิบูรณนิเวศนะครับก็ได้เดินทางมา ตรวจเป็นตรวจสารปนเปื้อนใน น้ำสายนะครับผม เป็น นี่ครับทางทีมงานของมูลนิธิก็กำลังเก็บของเดี๋ยวคาดว่าจะไปยังจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูระดับน้ำกัน ตรงที่เป็นแลนด์มาร์คตรงนี้เลยนะครับผมเหนือสุดสยาม อ่าตรงนี้จะเห็นการทำงานได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารช่าง กองทัพบกนะครับผม ทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีการสวม safety ด้วยใส่หมวกเรียบร้อยนะครับ การทำงานก็ต้องยึดความปลอดภัยไว้ก่อนทางด้านของ คุณผู้ชมทางไลฟ์นะครับคุณพรเวลินสอบถามเข้ามายังเดินข้ามได้ใช่ไหมก็คือในตอนนี้ยังสามารถที่จะข้ามแดนได้ปกติแต่เป็นการเดินข้ามนะครับผม รถยานพาหนะทุกชนิดตอนนี้ยังไม่สามารถข้ามแดนได้ สำหรับคุณธินกรนะครับอตอนนี้ระดับน้ำถือว่า ยังทรงตัวนะครับผม เนี่ยตอนเช้าก็ผมก็มาระดับน้ำก็ประมาณนี้ นะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารช่าง กองทัพบก ได้นำบิ๊กแบ็กมาเสริม เพื่อความมั่นใจว่าจะรับกับมวลน้ำได้นะครับ อันนี้ ฝั่งโน้นถ้าเห็นว่าตรงกล้องก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นทางฝั่งของประเทศเมียนมานะครับ มาดูกันในในซอยกันบ้าง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ ครับอันนี้คือตรงบริเวณในซอยที่น้ำทะลักเข้าไปในช่วงเช้าช่วงประมาณตีสาม ตอนนี้ก็เหลือเป็น เศษโคลน นอกจากทางเจ้าหน้าที่ทหารช่างแล้วนะครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากกอรมนจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทางด้านของทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดมาร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังมีทางด้านของฝ่ายปกครองด้วยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันอ่าเขาก็ต้องไปดูตามจุดต่างๆด้วยในชุมชนด้วยขออนุญาตครับ นี่ครับเดี๋ยวแบ็คโฮตัวนี้แบ็คโฮหมายเลขหนึ่ง ก็จะนำตัวของบิ๊กแบ็กมาวางตามจุดนี้ จุดที่เจ้าที่ได้เตรียมไว้ว่าจะวางตรงจุดไหนบ้าง และก็ประกอบกับหากว่าตัวของเศษตัวนั้นนะครับเศษ เศษกิ่งไม้เศษวัสดุต่างๆเนี่ยมันเยอะ เขาก็จะเอาแบ็คโฮนั้น เคลียร์ตัวของเศษนั้นออกไปนะครับเพื่อให้น้ำนั้นไหลได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ พี่ๆทหารช่าง ครับนี่ก็เป็นด้านใน บรรยากาศด้านล่างคือเช้าตอนตอนเช้าเนี่ย ระดับน้ำ สักครู่เดี๋ยวถามทางพี่ๆ เออใช่ครับตอนตอนเช้านี่น้ำมันประมาณไหนครับ ครับผม อ๋อ ประมาณนี้ครับอ๋อลอยลอยน้ำอ๋อโอเคครับ อ่า เนี่ยครับ ระดับน้ำก็จะประมาณสัก ห้าสิบเซน อืมอ๋อครับถ้าถ้าเห็นเห็นคราบน้ำตรงนั้นนะครับจะเป็นรอยเลยครับผม ครับผม ทางไลฟ์ก็บอกว่าทหารไทยสุดยอดใช่ครับทหารไทยสุดยอด ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีจริงๆครับ ตอนนี้ทาง ทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ก็มา เริ่มทำความสะอาดกันแล้วครับ เริ่มที่จะเอา เรื่องของดินโคลนออกนะครับผม นี่คือภาพความเสียหาย ครับ ครับ เดี๋ยวเรื่องของ น้ำจะมีเพิ่มหรือเปล่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องติดตามทางด้านของสถานีโทรมาตรอัตโนมัติของ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากด้วยนะครับว่า จะ มีการคาดการไว้นะครับผมก็คือเขาจะมีตัววัดระดับน้ำตั้งแต่ตรงจุดหนึ่งเลยก็คือทางฝั่งของประเทศเมียนมานะครับบ้านโจตาดา ก็จะเราก็จะทราบได้ว่าคร่าวๆแล้วว่าน้ำที่มานั้นจะมา ประมาณไหนนะครับผมจะมาเยอะแค่ไหน เพื่อที่จะเตรียมรับมือกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
ใจไหมหมอนี่ยังไม่กรอบใช่ไหม อ่าอีกเราต้องผูกเชือกด้วยปะ ต้องผูกครับ ขอ
ครับนี่ก็เป็นทหารจากโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชเข้ามาช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องมาดูเรื่องของสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วย ครับ ครับผมเชิญนะครับ ครับแล้วก็ยังต้องติดตามอยู่เพราะว่าตอนเนี้ย เหมือนฝนก็กำลังตั้งเขา นะครับผม ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าจะตกมาหรือเปล่าครับ เพราะว่าเมื่อกี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวมากตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม อากาศนี่ร้อนอบอ้าวมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง สถานีโทรมาตรอัตโนมัตินะครับที่เป็นหน้าจอ แสดงผลกันของทาง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับว่า ระดับน้ำในตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ระดับน้ำที่ จุดที่หนึ่ง ก็คือระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงแล้วหรือยังนะครับจะมีมวลน้ำมาอีกหรือไม่ เราต้องไปดูตรง หน้าด่านเขามีให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกำลังเดินไป ครับทางร้านค้าก็เริ่มกลับมาเปิดกันหลายร้านแล้วนะครับผมซึ่งบริเวณนี้น้ำก็ท่วมไม่ถึงนะครับ ครับสัญญาณเป็นยังไงก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับทางคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมคอมเมนต์ทางไลฟ์นี้เลยเพราะว่าเราอยู่ชายแดนแน่นอนครับมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณนิดนึงเพราะว่าทางด้านของกสอ่า อ่าครับเมื่อสักครู่เหมือน สัญญาณจะดับตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เป็นฝั่งขาขาเข้า ขาเข้ามายังประเทศไทยของเรานะครับผมก็มีอ่า เพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านครับพี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านก็เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับฝั่งไทยก็มีการเดินทางข้ามไปฝั่งนู้น ถ้าเดินทางเข้ามาเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับถ้าเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งนู้นนะครับที่มีไอตัวของฉากกั้นอยู่นะครับ อ่าอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับผม ระดับน้ำมีแนวโน้มเป็นอย่างไร นี้เป็นฝั่งของภาษาเมียนมานะครับผมฝั่งของจอของภาษาไทยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการให้นะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สามนะครับดูแผนที่กันก่อน ครับผมเราอยู่กันจุดที่สามก็คือจุด สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนั้นก็คือจุดของบ้านโจตดานะครับซึ่งในกราฟนี้ก็แสดงสองจุดด้วยกันก็คือเป็นจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สามนะครับผม จุดที่หนึ่งก็คือบ้านโจตดา เขาก็จะบอกว่าน้ำ ระดับน้ำเป็นอย่างไรนะครับผมตอนนี้ถ้าเห็นกราฟเห็นขีดสีฟ้าก็จะเห็นว่าระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมวลน้ำอีกหนึ่งก้อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ที่สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง นี้ก็คือช่วงของเมื่อคืนตอนตีสามนะครับผมน้ำสูงขึ้น แล้วก็ก็จะมีการอัปเดตกันตลอดครับเนี่ยน้ำสูงขึ้นแล้วต่อมานะครับผมก็ค่อยๆไล่ระดับลงมาค่อยๆลดระดับลงมานะครับผมจนที่จะใกล้กับฝั่งแล้วใกล้กับตลิ่งแล้วนะครับ ก็เป็น สถานีโทรมาตรอัตโนมัตินะครับของทางมูลนิธิ อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับ ก็นำมาติดตั้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ ตรวจสอบข้อมูลนะครับผมว่าน้ำจะมาประมาณไหนแล้วก็ เตรียมการรับมือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ก็ทางด้านของ ทางไบรท์นะครับ ได้แจ้งเข้ามาว่า เก็บของจำเป็นเก็บของสำคัญออกก่อนเก็บขึ้นที่สูงก่อนนะครับผมเขาแจ้งว่าคืนนี้ฝนอาจจะมาแน่นอนเพราะว่าทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งมาเช่นเดียวกันนะครับว่า ทางด้านของ การพยากรณ์อากาศนะครับว่า ในห้วงระหว่างที่ยี่สิบสามนะครับผม เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะ มีเรื่องของ ฝนฟ้าคะนองนะครับผมมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็ถ้าหากว่าดูจาก สถานการณ์วันนี้เป็นเพียงแค่วันแรกอ่ะให้ดูท้องฟ้า ตรงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกัน ว่า ตอนนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ก็ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้หลายพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมนะครับก็ทางด้านท่านมทหนึ่งเองเขาก็สั่งการให้เร่งระดมเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งหลายเข้าไปช่วยเหลือในทันทีนะครับผมและที่สำคัญผู้บังคับบัญชานะครับในพื้นที่ต้องอยู่พื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองเพื่อจะคอยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ซึ่ง มาดูกันเรื่องของ สภาพอากาศนะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนของกรมอุตุกัน ไปดูฝั่งเรื่องของ ฝั่งซ้ายมือกันบ้างฝั่งสายลมจอยกันดิสักสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้มาฝั่งซ้ายแล้ว ครับ ก็ยังเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับเจ้าหน้าที่ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ครับผมเข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็มีหลายภาคส่วนนะครับบูรณาการให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ คือในช่วงของแรกช่วงแรกเนี่ยคือทางด้านของกอปพเชียงรายเขาแจ้งเตือนมาก่อนนะครับว่าวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกนะครับก็คือเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ตอนนี้มีการแจ้งเตือนเพิ่มขึ้นมาจากทางสทนชนะครับผมสทนชก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ แจ้งฟังว่าต้อง เฝ้าระวังน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มช่วงระหว่างที่ยี่สิบหกถึงสามสิบพฤษภาคมนี้นะครับซึ่ง จังหวัด ที่ได้รับผลกระทบผมขออนุญาตพูดถึงภาคเหนือแล้วกันนะครับผมก็คือมีเชียงรายแม่ฮ่องสอนลำปางตากเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์นะครับผมในช่วงของวันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบพฤษภาคมนี้นะครับ ก็เฝ้าระวังกันด้วยถ้าเป็นของเชียงรายนั้นอำเภอที่มีความเสี่ยงก็คืออำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนแล้วก็อำเภอเชียงของนะครับสี่อำเภอนี้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ครับนี่ก็เป็นการติดตามครับสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมวศินทร์ คำพิรวงศ์ครับนักสื่อสารมวลชนจากสวทเชียงรายจะขอนำไลฟ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรคืบหน้านะครับผมผมก็จะได้มา อัปเดตได้มาแจ้งเตือนให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันดีนะครับได้รับชมกันดี สำหรับในช่วงนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ